แต่ก่อนนะคะหนูมีแฟนเป็นผู้ชายค่ะแล้วทะเลาะกันบ่อยมากหนูก็เลยรู้สึกเบื่อแล้วก็เครียดก็เลยคิดว่าจะเปลี่ยนตัวเองเป็นทอมอะค่ะ
วิธีล้างอวัยวะเพศของผู้หญิงเนี่ยนะคะล้างยังไงคะให้มันสะอาดเพราะว่าเป็นคนที่แพ้ง่ายมากเลยค่ะ
ผู้หญิงก๋ากั่นกับผู้หญิงที่เรียบร้อย ผู้ชายจะชอบผู้หญิงแบบไหนมากกว่ากัน
แต่ก่อนนะคะหนูมีแฟนเป็นผู้ชายค่ะแล้วทะเลาะกันบ่อยมากหนูก็เลยรู้สึกเบื่อแล้วก็เครียดก็เลยคิดว่าจะเปลี่ยนตัวเองเป็นทอมอะค่ะ คิดว่ามาชอบผู้หญิงดีกว่าได้ไหมคะ
อันนี้คงจะตอบสำหรับทั่วๆไปครับน้องๆด้วยคุณผู้ชมทางบ้านด้วยปัจจุบันเราจะมีปัญหาแบบนี้เนี่ยเยอะผู้ชายหันกลับไปอยู่กับผู้ชายผู้หญิงหันกลับไปอยู่กับผู้หญิงผู้ชายกับผู้หญิงไม่อยากจะอยู่ด้วยกันอีกต่อไปเพราะว่าคำคำเดียวครับว่าเธอไม่เข้าใจฉัน คือผู้หญิงก็อยากจะให้ผู้ชายเป็นอย่างที่ผู้หญิงเป็นผู้ชายก็อยากให้ผู้หญิงคิดอย่างที่ผู้ชายคิดนึกออกไหมครับซึ่งแท้ที่จริงแล้วผู้ชายกับผู้หญิงจะคิดไม่เหมือนกันจะไม่มีทางเหมือนกันถามว่าทำไมโลกเราสร้างให้มีผู้ชายผู้หญิงเพราะว่าผู้ชายก็จะมีจุดอ่อนบางอย่างผู้หญิงก็จะมีจุดอ่อนบางอย่างผู้ชายก็จะมีจุดแข็งบางอย่างผู้หญิงก็จะมีจุดแข็งบางอย่างเวลาชายหญิงรวมกันเป็นหนึ่งเดียวก็จะเป็นสิ่งที่ไม่มีใครมานะครับทำเกิดช่องว่างได้เพราะว่าจุดอ่อนคนหนึ่งก็จะโดนจุดแข็งอีกคนหนึ่งช่วยบังเอาไว้ในขณะที่จุดอ่อนอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งก็จะมาช่วยได้นั่นคือความดีของการมีนะครับคู่รักแบบชายหญิงแต่ในปัจจุบันครับคนเราเห็นแก่ตัวมากขึ้นเวลาเรารักใครอยากจะให้เขาทำตามใจเราไม่ใช่พบกันครึ่งทางอีกต่อไปนะครับ ทำไมเป็นแบบนั้นผมก็คิดได้หลายรูปแบบปัจจุบันเนี่ยเราเป็นสังคมวัตถุครับ เราหาซื้ออะไรได้ง่ายแต่น้องอย่าลืมนะว่าการมีสัมพันธ์ระหว่างชายหญิงนั้นเป็นเรื่องของจิตใจจิตใจนั้นต้องเจอครึ่งทางต้องประสานความสัมพันธ์กันไม่ใช่เอาแต่ใจตัวเองนะครับปัจจุบันนี้เรามักจะเอาแต่ใจตัวเองเราอยากจะให้ใครซึ่งรู้ใจเรามาอยู่กับเราอยู่นานไปนานไปเบื่อไหม ไม่เชื่อลองดูสินะครับใครลองอยู่สิถึงอยู่ผู้หญิงด้วยกันในที่สุดก็ต้องมีสิ่งไม่ดีไม่ดีโผล่มาเหมือนกันแล้วก็จะไม่ชอบใจเลิกกันไปผู้ชายที่ไม่ได้เป็นกลุ่มที่ชอบผู้ชายแท้จริงแล้วก็จังทะเลาะกันครับน้องๆไม่ต้องกลัวครับว่าชายชายชายหญิงนะครับหญิงชายหญิงหญิงเนี่ย สัมพันธภาพนั้นถึงจะรู้ใจแต่ถ้าเกิดมีบางเรื่องบางราวถึงไปด้วยกันไม่ได้ในที่สุดก็พอๆกันนะครับแต่เรื่องความรักนี้อยากจะรักใครก็รักขอให้รักจริงเมื่อรักแล้วนะครับพยายามเข้าใจกัน ไว้ใจกันช่วยเหลือกันนับถือกันแล้วให้อภัยกันแล้วชีวิตรักก็จะมีความสุขถ้ารักแล้วอยากจะให้เข้ามาเอาใจเราอย่างเดียวอยากให้ถูกใจเราอย่างเดียวไม่นานก็เบื่อครับไม่เชื่อก็ลองดู นะครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญครับเชิญครับเชิญเลยครับเป็นคำจริงเป็นคำถามที่ดีๆมากๆเลยนะครับน้องๆเนี่ยนะครับเชิญคนต่อไปเลยครับ
อยากถามอาจารย์หมอว่าวิธีล้างอวัยวะเพศของผู้หญิงเนี่ยนะคะล้างยังไงคะให้มันสะอาดเพราะว่าเป็นคนที่แพ้ง่ายมากเลยค่ะกลัวว่าน้ำที่ใช้ไปเนี่ยจะไม่สะอาดแล้วก็กลัวว่าเชื้อโรคจะเข้าช่องคลอดได้อย่างเงี้ยค่ะควรจะทำยังไงคะว่าเผื่อจะได้แนะนำเด็กนักเรียนได้ด้วยค่ะ
ได้ครับ วิธีการดูแลจุดซ่อนเร้นนะครับจุดซ่อนเร้นผู้หญิงเราใช้คำว่าจุดซ่อนเร้นเลยเพราะมันซ่อนเร้นนะครับบริเวณนั้นเนี่ยจะอับชื้นง่ายหลักการที่เราจะต้องแนะนำน้องๆก็คือชุดชั้นในเนี่ยจะต้องควรจะเป็นผ้าฝ้ายหรืออย่างน้อยนี่ต้องโปร่งๆหน่อยอย่ารัดแน่นนะครับเพราะว่าไม่งั้นลมถ่ายเทไม่ดีเนี่ยมันจะอับชื้นจะเกิดเชื้อราได้ง่ายเพราะประเทศเราเป็นประเทศร้อนชื้นนั่นเรื่องของสุขอนามัยก่อนนะครับถ้าไม่จำเป็นก็อย่านุ่งกางเกงยีนรัดๆเป็นเวลานานๆนะครับใส่กระโปรงหรือนุ่งผ้าถุงแบบไทยๆเนี่ยจะดีหรือถ้าใส่กางเกงก็เลือกกางเกงที่เป็นผ้าฝ้ายนะครับและไม่หนามากลมถ่ายเทได้สะดวกอันนั้นอวัยวะก็จะดีขึ้นนะครับสำหรับกลางคืนเนี่ยแนะนำสำหรับน้องๆผู้หญิงว่าไม่จำเป็นต้องใส่ชุดชั้นในนะครับกลางคืนไม่จำเป็น นะครับพอใส่ไปแล้วมันก็จะอับทั้งวันทั้งคืน หลักการก็คือถ้าเป็นไปได้นะครับ อาบน้ำเช้าอาบน้ำเย็นได้ก็ดีสำหรับประเทศไทยเราเพราะมันร้อนวิธีการชำระร่างกายทั่วๆไปเราก็ใช้สบู่ธรรมดานะครับบริเวณจุดซ่อนเร้นเราอาจจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ใช้น้ำสะอาดธรรมดาก็พอนะครับถ้าเป็นที่บ้านไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่แต่บางครั้งเวลาที่เราไปเข้าส้วมสาธารณะหรือห้องน้ำสาธารณะเนี่ยให้ดูให้ดีๆบางทีน้องเวลาถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยนะหัวฉีดเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นขึ้นสนิมมันไม่รู้กี่ปีแล้วก็ยังเอามาฉีดกันอีกนะครับเพราะฉะนั้น คุณหมอแนะนำว่า ควรจะพกกระดาษทิชชูส่วนตัวไปนะครับพอประมาณและก็เสร็จแล้วก็ซับๆพอนะครับโดยที่ไม่ต้อง ถูหรือว่าเช็ดบดขยี้ไม่ต้องทำแบบนั้นนะครับซับๆพอแห้งแล้วก็ทิ้งนะครับหรือถ้าบางคนอาจจะชอบอย่างที่เขาเรียกว่าเป็น แผ่นผ้าที่มันมีอะไรครับ ชื้นๆหน่อยนะครับมาซับถ้ามีเงินจะซื้อก็เชิญตามสบายคงไม่มีอันตรายอะไรนะครับนั่นคือหลักการเวลาเข้าห้องน้ำสาธารณะ และต่อมาก็คือน้องๆจะต้องจำไว้ว่า เวลาถ่ายอุจจาระเนี่ยนะครับปัจจุบันเราจะมีการทำความสะอาดนะครับถ้าทำความสะอาดจะฉีดน้ำเนี่ยให้ฉีดจากด้านหน้าไปด้านหลังนะจะฉีดด้านหลังมาด้านหน้าเพราะเดี๋ยวแบคทีเรียจากรูทวารหนักมันจะเข้ามาตรงนั้นแทนนะครับ และเวลาเช็ดทำความสะอาดเหมือนกันให้เช็ดจากหน้าไปหลังอย่าเช็ดจากหลังมาหน้านะครับหลักการง่ายๆมีแค่นี้และที่สำคัญที่สุดก็คือเมื่อแห้งแล้วไม่ต้องโรยแป้งนะครับไม่ต้องโรย นะครับไม่ต้องโรยนะครับ ไม่ต้องโรยตรงนั้นสะอาดดีแล้วไม่ควรจะมีอะไรต่างๆตรงนั้นเลยถ้าเป็นไปได้ก็แค่น้ำสะอาดก็พอแล้วครับ
ผู้หญิงที่ชอบทำตัวก๋ากั่น ชอบแสดงกิริยาไม่สำรวมมารยาท ชอบทำตัวเด่นให้ผู้อื่นดูโดยเฉพาะผู้ชาย กับผู้หญิงที่เรียบร้อย ผู้ชายจะชอบผู้หญิงแบบไหนมากกว่ากัน และเพราะอะไรคะ
คำตอบก็คือของแบบนี้เนี่ยเขาเรียกลางเนื้อชอบลางยานึกไหมผู้ชายบางคนก็ชอบผู้หญิงประเภทเซลล์อะนึกไหมเพศแต่งตัว เว่อร์เวอร์ก๋ากั่นที่น้องว่านะอีกพวกนั้นก็ชอบผู้หญิงที่เรียบร้อยนะครับคงไม่มีรูปแบบที่แท้จริงว่าเขาจะชอบแบบไหนนะครับแต่ว่าเราจะต้องนั่งมองว่าถ้าเราเป็นบุคลิกแบบไหนเราก็จะได้ผู้ชายบุคลิกแบบนั้นมานะครับเพราะเขาถึงบอกว่า ปลาแบบไหนก็เข้าข้องแบบนั้นนะนึกออกไหมนะครับเพราะฉะนั้นคงไม่มีแบบรูปแบบอย่างแต่ว่าถ้าลักษณะถ้าเราจะนั่งมองว่าการที่เรามีลักษณะที่ดูดีมันก็จะดีต่อไปสำหรับอนาคตเราถูกต้องไหมครับถ้าเราเป็นผู้หญิงซึ่งทำตัวไม่ค่อยจะดีนักในอนาคตตอนเรามีลูกสาวเนี่ยลูกสาวทำแบบนั้นเนี่ยเขาจะอ้างได้ว่าก็แม่ยังทำใช่ไหมแต่ถ้าเราทำตัวเรียบร้อยไว้เราก็เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับใครครับสำหรับลูกๆของเรานะครับความจริงถ้าถามคุณหมอนะคุณหมอว่าระหว่างสองทางเนี่ยดีที่สุดเพราะเรียบร้อยมากเกินไปก็โดนคนหลอกง่าย ถูกไหมครับก๋ากั่นเกินไปก็อาจจะโดนคนอีกกลุ่มหนึ่งหลอกเหมือนกันถ้าอยู่ตรงกลางน่าจะดีกว่าจริงไหมครับลองถามความเห็นกับ คือแต่งตัวให้สง่าให้สวยให้มีเทสแล้วก็ประพฤติตัวแบบที่เขาเรียกว่าอะไรน่ารักมีเพื่อนฝูงเยอะๆแต่ไม่ถึงขั้นว่าต้องโอ้โหเว่อร์เวอร์แบบนั้นดีกว่าไหม
ค่ะ
นี่คงเป็นไขปัญหาลับวัยรุ่นครับวัยรุ่นนะครับพิเศษกลุ่มหนึ่งครับแต่จะเห็นว่าคำถามทั้งหลายนี้เป็นคำถามซึ่งผมเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านคงจะเห็นว่าน้องๆเขาก็มีปัญหานะครับที่อยากจะต้องการความรู้เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันไขปัญหาลับวัยรุ่นนะครับจึงเป็นช่วงเวลาที่เราจะไขปัญหาลับให้น้องๆนะครับ ทุกๆนะครับสัปดาห์ที่คุณจะได้รับชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ